สวัสดีเพื่อนๆ เทรดเดอร์ทุกท่านครับ วันนี้ Sharingtrade School ต้องการที่จะสร้างพื้นที่ Community สังคมการเทรดอย่างเป็นระบบ ให้เพื่อนๆสามารถพูดคุย แลกเปลี่ยนเรียนรู้ เรื่องราวการเทรดอย่างเป็นระบบ เปิดประสบการณ์ใหม่ๆของเพื่อนเทรดเดอร์ด้วยกัน ทางทีมงานได้เปิดพื้นที่พิเศษดังกล่าวในห้อง Discord ให้กับเพื่อนๆครับ วิธีการเข้าห้อง Discord ทำได้ง่ายมากๆนะครับ เพียงเพื่อนๆเข้ามาที่ YouTube ของช่อง Sharingtrade School นะครับ แล้วมาคลิกสมัครที่ปุ่มมุมบนขวามือครับผม หลังจากคลิกปุ่มสมัครมุมบนขวามือแล้วนะครับ ก็จะมีทั้งหมด สาม ระดับในการเป็น Membership กับเรา Standard Membership Epic Membership และสุดท้ายคือ Legendary Membership Standard Membership จะได้รับสิทธิ์เข้าห้อง Discord พูดคุยในเรื่องทั่วไป ได้เข้าห้องแลกเปลี่ยนระบบเทรด ห้องแลกเปลี่ยน coding ห้องแลกเปลี่ยนค่าพารามิเตอร์ในการสร้าง strategy ต่างๆ ราคาสมาชิกเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน ส่วน Epic Membership จะได้เข้าห้องพิเศษสุดๆ คือ Epic Room ใน Private Zone ครับ เพื่อเข้าถึง Indicator สุดพิเศษ ไปใช้งานได้กับทุกตลาด ไม่ว่าคุณจะเทรดตลาด crypto เคอเรนซี forex Stock หรือว่า Index ต่างๆ ซึ่งทางทีมงานจะอัปเดตให้ตลอดตามคลิป Content Video ใน YouTube Channel ของเราครับ ราคาสมาชิกเพียง หกร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ เพื่อเข้าถึง Indicator สุดพิเศษนำไปใช้งานได้เลย และสุดท้ายคือ Legendary Membership ห้องนี้คือห้องที่ Exclusive ที่สุดครับ นอกจากสมาชิกจะได้เข้าถึง Indicator สุดพิเศษไปใช้งานได้กับทุกตลาดแล้ว ยังสามารถเข้าถึง Exclusive Report จากทางทีมงานที่จะทำการค้นหา Optimize เซตค่าพารามิเตอร์ที่ดีที่สุด เพื่อนำไปใช้ในการเทรดแต่ละเหรียญ crypto forex พิเศษสุดจริงๆครับ ราคาสมาชิกเพียง เก้าร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้นเองครับ กับ Exclusive Report คุ้มมากๆครับผม อย่ารอช้านะครับ Community สังคมการเทรดที่ดีรอคุณอยู่ครับ